บุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์พระอรหันต์ไม่ได้ไปเกิดอยู่ที่อื่นหรอกเกิดอยู่ที่จิตเรานี่แหละเกิดอยู่ในตัวเรานี่แหละไม่ต้องไปวิ่งหาอยู่วัดนั้นวัดนี้หรอกใครจะเป็นพระอรหันต์ก็ช่างแต่นั้นเป็นสมบัติของบุคคลอื่นของผู้อื่นเราก็ต้องหาสมบัติของเราหาอรหัตผลให้ได้ไม่ใช่ว่าโอ้หลวงปู่นั้นเป็นพระอรหันต์หลวงตานี้อาจารย์นี้เป็นพระอรหันต์แล้วตัวเองล่ะยังเป็นคนโง่คนพาลอยู่มันจะเกิดประโยชน์ไหมอย่ามัวแต่ชื่นชมสมบัติของผู้อื่นอยู่เลยเราก็ทำได้เราก็มีจิตมีใจมีเลือดมีเนื้อมีครบบริบูรณ์เหมือนกันเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันเจริญขึ้นด้วยสติปัญญาในอานาปานสติและเราจะได้รู้แจ้งเมื่อแหวกม่านแห่งความคิดออกมาพระพุทธเจ้าพูดว่าบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์และไม่เลือกเพศด้วยนะอย่าว่าเอ้ยถ้าเป็นผู้ชายที่จะบวชผู้หญิงก็บวชได้อันนี้สงเท่ากันนี่แหละถ้าปฏิบัติตามเหมือนกันเท่ากันผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เยอะแยะมากมายไม่จำเป็นนะว่าเขาเป็นผู้ชายนี่กูจะบวชกูจะปฏิบัติผู้หญิงก็ปฏิบัติได้เข้าถึงอรหัตผลได้เข้าถึงความดับทุกข์ได้ตราบใดที่มีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่ามัวเหยียบย่ำตัวเองตำหนิตัวเองมีแต่คนโง่นั่นแหละที่ว่าเกิดมาใช้กรรมเราเกิดมาเพื่อพัฒนากรรมภาวนาแปลว่าพัฒนาพัฒนากรรมให้พ้นออกจากกรรมให้รู้ทันกรรมกรรมก็คือตัวสัญญารู้ทันสัญญาลมรู้ทันความคิดเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจขนขวายหาสมบัติตัวนี้ให้ได้เรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในคือสติคือปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นเจริญขึ้นพ่อกูรวยญาติกูรวยแต่ตัวเองยังจนอยู่มันไม่มีความหมายหรอกต้องทำให้มันรวยรวยตัวนี้เขาเรียกรวยศีลรวยธรรมนะ